สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้มาดูแท่นวาง Apple Pencil แล้วก็ปากกา stylus รูปหมีบราวน์อันนี้กันค่ะ แท่นวางปากกาอันนี้เวลาปอยใช้วางปากกาแล้วก็ถ่ายคลิปก็จะมีหลายคนถามมานะคะว่าซื้อมาจากไหน คลิปนี้ปอยก็เลยจะมารีวิวให้ดูกันค่ะ แท่นวางปากกาอันนี้ปอยสั่งมาจากแอป Shopee นะคะ ราคา 199 บาทค่ะ เดี๋ยวปอยจะใส่ลิงก์ร้านไว้ให้ที่รายละเอียดใต้คลิปนะคะ ที่วางปากกาอันนี้จะมี 3 ลายค่ะ มีเป็นหมีบราวน์กระต่ายโคนี่ แล้วก็ลูกเจี๊ยบแซลลี่นะคะ ที่ปอยซื้อมาจะเป็นหมีบราวน์ค่ะ ที่วางปากกาอันนี้นอกจากฝั่งนี้จะใช้วางปากกาได้แล้วนะคะ ที่ด้านหลังก็ยังใช้เก็บอุปกรณ์ต่างๆของ Apple Pencil แล้วก็ปากกา stylus ได้ด้วยค่ะ นี่ค่ะ อย่างอันนี้จะเป็นที่สำหรับเก็บหัว Apple Pencil นะคะ นอกจากหัว Apple Pencil เราก็สามารถใช้เก็บหัวของปากกา stylus goojodoq รุ่น 12 แล้วก็ stylus pen รุ่น 13 ได้ด้วยค่ะ เพราะว่าขนาดจะเท่ากับหัว Apple Pencil นะคะ อันนี้จะเป็นหัว Apple Pencil ค่ะ นี่ค่ะ ก็ใช้เก็บแบบนี้นะคะ ค่ะ ใส่ได้พอดีเลยนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นหัวของ stylus goojodoq รุ่น 12 แล้วก็ stylus pen รุ่น 13 นะคะ นี่ค่ะ ก็ใส่ได้พอดีเหมือนกันนะคะ ส่วนอันนี้เป็นที่เก็บอะแดปเตอร์ชาร์จของ Apple Pencil รุ่น 1 ค่ะ นี่ค่ะ จะเป็นอะแดปเตอร์ชาร์จอันนี้นะคะ ก็ใส่ลงไปแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ก็ใช้ประโยชน์ได้ดีมากๆเลยนะคะ ทีนี้มาลองวางปากกากันดูค่ะ เริ่มจาก Apple Pencil รุ่น 1 ก่อนนะคะ นี่ค่ะ เวลาวางก็วางลงไปแบบนี้นะคะ วางได้พอดีเลยนะคะ นอกจากวางแนวนอนแล้วก็ใช้วางแนวตั้งได้ด้วยค่ะ แบบนี้นะคะ ถัดมา มาลองวาง goojodoq รุ่น 12 ดูนะคะ goojodoq รุ่น 12 อันนี้ใช้หัวร่วมกับ Apple Pencil ได้นะคะ แล้วก็ขนาดจะใกล้เคียงกับ Apple Pencil รุ่น 2 ค่ะ นี่ค่ะ ก็วางได้พอดีนะคะ วางแนวตั้งก็ได้ค่ะ แล้วก็ต่อมาจะเป็น Stylus Pen รุ่น 13 นะคะ อันนี้ก็ใช้หัว Apple Pencil รุ่น 2 ได้ แล้วก็ขนาดใกล้เคียงกับ Apple Pencil รุ่น 2 ค่ะ นี่ค่ะ วางแล้วก็เป็นแบบนี้นะคะ วางได้พอดีเหมือนกันค่ะ ทีนี้ลองใส่เคสปากกาดูนะคะ ว่าใส่เคสแล้วจะยังวางได้อยู่หรือเปล่าค่ะ เริ่มที่ Apple Pencil รุ่น 1 นะคะ เราจะใส่เป็นเคสอันนี้ค่ะ นี่ค่ะ ใส่เคสแล้วก็วางได้นะคะ เพียงแต่ว่าต้องกดลงไปนิดนึงค่ะ นี่ค่ะ จะเป็นแบบนี้นะคะ วางได้ทั้งแนวนอนแนวตั้งเหมือนเดิมค่ะ ต่อมาจะเป็น goojodoq รุ่น 12 นะคะ อันนี้ปอยใส่เคสของ Apple Pencil รุ่น 2 นะคะ จะใส่ด้วยกันได้พอดีค่ะ นี่ค่ะ ใส่เคสแล้วก็วางได้นะคะสำหรับ goojodoq 12 อันนี้เวลาใส่เคสก็วางได้โดยไม่ต้องกดเลยนะคะ เพราะว่าจะมีฝั่งหนึ่งที่เป็นฝั่งแม่เหล็กจะเป็นแบนๆค่ะทำให้วางได้พอดีนะคะ นี่ค่ะ แนวตั้งก็วางได้นะคะ ต่อมามาดูที่ stylus รุ่น 13 กันบ้างค่ะ อันนี้ก็ใส่เคสของ Apple Pencil รุ่น 2 เหมือนกันนะคะ เวลาวางก็วางได้พอดีโดยไม่ต้องกดเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ เนื่องจากว่าฝั่งนึงจะเป็นแบนๆเหมือนกันนะคะ แนวตั้งก็สามารถวางได้ค่ะ นี่ค่ะ ดูน่ารักมากเลยนะคะ ก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแท่นวาง Apple Pencil แล้วก็ปากกาสไตลัสรูปหมีบราวน์ปอยก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ ก็ไว้พบกันใหม่นะคะ